สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ เพียป้อง เลขที่ 31 ม.6/1 ค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ครูผู้ฝึกสอนก็คือ เอ๊ะ นี่มันคุณครูเป็นสีนี่ นี่ไง คุณครูอานนท์คำสา ครูประจำรายวิชา หล่อใช่ไหมล่ะ นอกเรื่องซะงั้น ในคลิปนี้ก็จะมานำเสนอการแบ่งปันข้อมูลทาง Facebook ทาง Instagram และทาง Twitter ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ องค์ประกอบการสื่อสาร ผู้ส่งคือผู้ที่ต้องการส่งข้อมูลไปยังผู้รับ สารคือข้อมูลที่ต้องการส่งให้ผู้รับ และผู้รับคือบุคคลที่แปลความหมายข้อมูลที่ผู้ส่งนำเสนอ Facebook คือโซเชียลมีเดียที่ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสารและร่วมทำกิจกรรมกับผู้ใช้ Facebook อื่น ๆ ได้ Instagram หรือที่เราเรียกว่า IG เป็นแอปที่ผู้ใช้สามารถอัปโหลดรูปภาพ วิดีโอให้เพื่อนเห็นได้ และยังสามารถส่งข้อความไปยังบัญชีส่วนตัวของเพื่อนหรือบุคคลอื่น ๆ ได้เช่นกัน Twitter เล่นบริการเครือข่ายสังคมออนไลน์จำพวกไมโครบล็อก ผู้ใช้สามารถส่งข้อความได้ไม่เกิน 280 ตัวอักษร ข้อดีและข้อเสียของการแบ่งปันข้อมูล ข้อดีคือ เป็นสื่อในการนำเสนอผลงานของตัวเอง ข้อเสียคือเป็นช่องทางที่ถูกละเมิดสิทธิ ขโมยผลงาน หรือถูกแอบอ้างได้ง่าย เป็นไงกันบ้างคะ คลิปนี้อาจจะไม่ดีที่สุด แต่ก็ทำสุดฝีมือแล้วนะคะ สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ